สวัสดีค่ะมื้อนี้แอดพามางมหอย
เอามา มาไล่สดอันเห็นดากฉันได้มันนี่
บ่ได้ไลฟ์สด
มืดหลาย
มื้อนี้แอดก็สิพามางมหอยค่ะ หอยค่ะ หอยค่ะ หอยค่ะ
เขียนมา
ได้หลายบ่ยาย
หลายๆต้นไม้ใหญ่ๆ
เย็นบ่น้ำ
เห็นตัวมาเด้อค่ะ ผู้ใดสนใจ
สั่งได้จะสั่งได้
หอยน้ำกัน เอาไม่ได้งุ้มขายแหม
<laughs> ข้อยก็สิลงข้อยคือหนักกระเดียมแท้
นั่นกระเดียมอีหยัง
จัก
อย่ามามีอันนั้นเด้อ
บ่มี เออ พุ่นน่ะดอกบัว อยากได้โอ้ยอยากได้ อยากได้ อยากได้เด้ดอกบัว
เขาตีนถีบลงแวววะทีบัด
<laughs> เขาเจ้ากัดปลาหยังวะน่ะ
เอาป่ามาซูนมือสันแหม่
ตัวใหญ่คักแม่นบ่
อือขนาดว่าจะเบิ่งเนาะ
ป๊าดที่โธ่เบิ่งเบิ่งเบิ่งหากินนำทุ่งนำท่านี่ล่ะซื้อเลขบ่ถูก หมดอุดสุด
โควิดเป็นเหตุ สังเกตอันเล่นติ๊กตอกกันนะยาย
ไข่ ไข่แตกเลย
เล่นติ๊กตอกไหมโควิดเป็นเหตุสังเกตเห็นไหม
อยู่นำ อั่น ใต้เหง้าบัวเดะเนาะ
อืมบ่ต้องลงลึกก็ได้นี่
พุ่นน่ะหม้องนั้นเนาะ ปลาเต้นบักแรงอย่างแรงเลยว่ะ ไผสิตึกปลามาเด้อ ไผสิตึกปลานำ